ปรากฏการณ์พายุพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งที่ผ่านมาถึงขณะนี้ก็ยังถือว่ายังแรงเกือบทั่วประเทศจนปฏิเสธไม่ได้ว่าที่ผ่านมาการเมืองคนรุ่นใหม่ระดับท้องถิ่นหรือระดับชาติพากันทิ้งพรรคเดิมและมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลมากขึ้นเพราะหลายคนหวังที่จะได้สวมเสื้อพรรคก้าวไกลลงสนามการเมืองท้องถิ่นไปจนถึงการมองการไกลในการสมัครสสสมัยหน้าโดยเฉพาะสมรภูมิการเมืองจังหวัดยโสธรหลายฝ่ายกำลังจับตากรณีทายาทนักการเมืองคนรุ่นใหม่กลุ่มบ้านใหญ่ยอมทิ้งเสื้อตัวเก่าเพื่อหันมาสวมเสื้อสีส้มเตรียมกลยุทธ์การเลือกตั้งในวันข้างหน้า เพราะหากย้อนไปเมื่อต้นปี 2565 คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานพรรคไทยสร้างไทยเปิดตัวผู้สมัครสสจังหวัดยโสธรพรรคไทยสร้างไทย 3 คนประกอบด้วยเขต 1 สุภาพรสลับศรีเขต 2 วรายุทธจงอักษรลูกชายผู้รับเหมาก่อสร้างรายใหญ่และเขต 3 สรวิทย์เดชแสนทายาทวิสันเดชแสนอดีตสสยโสธรส่วนผลการเลือกตั้งปรากฏว่าสุภาพรสลับศรีได้รับเลือกเป็นสสยโสธรเขต 1 เพียงคนเดียวของพรรคไทยสร้างไทยในจังหวัดยโสธรจากนั้นในช่วงปีใหม่ 2567 สรวิทย์เดชแสนได้สร้างความประหลาดใจให้แก่ชาวอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรเมื่อลูกชายหันมาสวมเสื้อสีส้มเดินแจกปฏิทินพรรคก้าวไกลซึ่งช่วงเลือกตั้งสสสมัยที่ผ่านมาจากที่สรวิทย์สวมเสื้อไทยสร้างไทยได้คะแนนมาเพียง 1,498 คะแนนเท่านั้นทั้งที่ตระกูลเดชแสนถือเป็นบ้านใหญ่อำเภอเลิงนกทาโดย10ตำรวจโทผองเดชแสนเป็นสสยโสธรพรรคชาติไทยเมื่อปี 2526 แต่ภายหลัง10ตำรวจโทผองเดชแสนเสียชีวิตก็เป็นวิสันเดชแสนบิดาของสรวิทย์เดชแสนรับมรดกการเมืองเป็นสสยโสธรถึง 8 สมัยและหากย้อนไปในปี 2565 วิสันเป็นคนแรกๆที่สนับสนุนคุณหญิงสุดารัตน์ตั้งพรรคไทยสร้างไทยและฝากฝังให้ลูกชายสรวิทย์ลงสนามเลือกตั้งเขต 3 ยโสธรแต่วันนี้วิสันคงประเมินแล้วว่าการสวมเสื้อพรรคก้าวไกลน่าจะทำให้ลูกชายได้เข้าสภามากกว่าการสวมเสื้อไทยสร้างไทยหรือพรรคการเมืองอื่นในพื้นที่ส่วนคนหนุ่มอีกรายหนึ่งวรยุทธจงอักษรลูกชายเสี่ยสอดพิจิตรจงอักษรผู้รับเหมารายใหญ่ในพื้นที่และอดีตสมาชิกสภาอบจ.ยโสธรก็สวมเสื้อไทยสร้างไทยลงสนามเขต 2 ถึงแม้จะมีการทุ่มสรรพกำลังหาเสียงเต็มที่สไตล์บ้านใหญ่ใจถึงแต่วรายุทธก็ทำได้ 4,581 คะแนน เป็นอันดับ 2 แพ้แชมป์เก่าอย่างพรรคเพื่อไทย โดยภายหลังแพ้เลือกตั้ง วรายุทธได้ลาออกจากพรรคไทยสร้างไทย และมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล เพราะเสี่ยยอดคงประเมินเช่นกันว่า หากลูกชายอย่างวรายุทธจงอักษรได้สวมเสื้อพรรคก้าวไกล ก็น่าจะมีอนาคตมากกว่าเดิม ทำให้ที่ผ่านมามีกระแสชาวจังหวัดยโสธรเห็นใจคุณหญิงสุดารัตน์เพราะมีอดีตผู้สมัครสสทิ้งพรรคไทยสร้างไทยไป2คนแล้ว ส่วนสสสุภาพรก็มีท่าทีชัดเจนว่าอยากไปอยู่พรรคฝั่งรัฐบาล อย่างไรก็ตามกรณีบ้านใหญ่สวมเสื้อสีส้มในเมืองยโสธรก็เคยเกิดปัญหามาแล้วเมื่อการเลือกตั้งนายกอบจ.ยโสธรในปี 2563 เมื่อสฤษดิ์ประดับศรีอดีตนายกอบจ.ยโสธรและอดีตสสยโสธรมาลงสมัครในนามคณะก้าวหน้ายโสธรก็ทำเอาชาวบ้านงงไปตามกัน เนื่องจากช่วงการเลือกตั้งสสยโสธรปี 2562 สฤษดิ์ยังพาธรานนท์ประดับศรีลูกชายหาเสียงในเสื้อสีพรรคภูมิใจไทยทำให้ที่ผ่านมาก็มีสมาชิกพรรคก้าวไกลส่วนหนึ่งไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะสฤษดิ์เป็นนักการเมืองบ้านใหญ่ที่มีแนวคิดการเมืองแบบเก่าแต่สุดท้ายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจก็มาเดินสายปราศัยช่วยสฤษดิ์หาเสียงจนมีกระแสตอบรับค่อนข้างดีแต่ผลการเลือกตั้งนายกอบจ.สฤษดิ์ประดับศรีคณะก้าวหน้ายโสธรได้คะแนนไปกว่า 100,000 คะแนนแต่กลับได้มาเป็นที่2โดยแพ้ให้กับวิเชียรสมวงศ์จากเพื่อไทย ทำให้หลังแพ้เลือกตั้งในครั้งนั้นสฤษดิ์ได้หันหลังให้กับคณะก้าวหน้าไปสวมเสื้อพรรคพลังประชารัฐลงสนามเลือกตั้งในปี 2566 แต่ก็ได้มาเพียง 4,963 คะแนนแสดงว่าคะแนนแสนกว่าที่เลือกสฤษดิ์ในสมัยสมัครนายกอบจ.ยโสธรก็มาจากการเลือกคณะก้าวหน้าและเลือกธนาธรมากกว่าเลือกนักการเมืองบ้านใหญ่ที่ย้ายพรรคในเวลานั้นอย่างไรก็ตามถึงแม้นาทีนี้จะมีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จแต่อีกด้านก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ากระแสพรรคก้าวไกลในหลายพื้นที่ยังดีอย่างต่อเนื่องทำให้บรรดาคนรุ่นใหม่ก็ตัดสินใจไปสังกัดพรรคก้าวไกลเพื่อโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเหนือกลุ่มบ้านใหญ่ในอนาคต